ตึกแห ถืกบ่จัก นี่พี่น้อง ลูกค้ามาอีกแล้วคนหนึ่งเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้สิมาตอบคำถาม สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวมื้อนี้สิมาตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องเนาะว่า ค่าควายค่างัวนะราคาเท่าไหร่ ค่าคนจักรยานยนต์นี่ นี่มีคนสอนมาจั่งซี้นี่ถือว่าบ่ได้เก็บเด้อพี่น้อง นี่ให้เบิ่งเด้อ ก็คือแบบว่า คนมาแบบนี้ก็คือ เรา เรา เราเก็บแค่ค่ารถเนาะพี่น้อง ห้าพันกีบ รอบหนึ่งนี่แหละก็ห้าพันกีบก็ประมาณสิบหกบาท สิบหกบาทไทยเนาะ ค่ารถค่าคน คนก็บ่ได้เก็บ แล้วก็ค่า ค่าเป็ดค่าไก่ก็บ่ได้เก็บเนาะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเราแบกไก่มา <laughs> เราก็บ่ได้เก็บเนาะพี่น้อง เพราะว่าก็เก็บแต่คน เพราะว่าคนข้ามเนาะ หรือว่าแบกของมาหลายหลายมาลุงตุงติงก็เก็บแค่ค่าคนเนาะพี่น้อง แต่ว่าสมมุติเจ้าแบกของ แบกของมาเทื่อหนึ่งนี่ เจ้าก็หนักก็ตาม แต่ว่ารอบเดียวสองพันเนาะ ถ้าจะเที่ยวไปเอาอีกของอะก็คิดเงินเพิ่มอีกแหล้วพี่น้อง ก็สองพันเนาะ เบิ่งว่าเที่ยวหลายรอบหรือน้อย น้อยรอบเนาะ พี่น้องเข้าใจอยู่บ่เนาะ ย้านพี่น้องบ่เข้าใจเดะข้อยเว้า แล้วก็ค่างัวนะ ก็ค่างัวนะ เห็นอยู่บ่เดะเนาะ เพราะว่าถ้าสิหันกล้องไปทางนั้นมันก็สิมืดพี่น้อง ก็เลยหันมาทางนี้เอา ค่างัวน่ะประมาณ ร้อยหกสิบสามบาทเนาะพี่น้องเป็นเงินไทย งัวน่ะเคยข้ามเนาะเทื่อหนึ่งเคยข้ามมาแล้วเทื่อหนึ่ง งัวประมาณสามโตแต่โตกลางๆโตน้อยๆได้พี่น้องบ่ใหญ่แรง แล้วก็บ่น้อยแรงเนาะโตกลางๆ ก็สามโตก็ห้าสิบพันกีบห้าสิบพันกีบก็ประมาณ ร้อยหกสิบสามบาทเนาะเป็นเงินไทย แล้วก็ เป็ดไก่ก็ถือว่าบ่ได้เก็บ จักรยานยนต์คนซ้อนมาอัดสี่ก็เก็บแค่ห้าพันสมมุติว่า เราซ้อนกันสี่คนนี่ ขี่รถจักรยานยนต์ มาฮอดขัว เราก็ลงย่าง แต่ว่าเราข้ามรถจักรยานยนต์ก็ห้าพันคือเก่าพี่น้อง อัดสามคนก็ห้าพันคือเก่าเนาะ เพราะว่าเขาขี่รถคันเดียวเดะ เราเก็บแค่รถว่าซั้นซะ เราบ่ได้เก็บคน เอ้ยบ่ได้เก็บคนที่ขี่รถมา สำหรับ F ซี บอกว่า F ก็ตอบคำถามเลยเนาะพี่น้อง รถยนต์ข้ามได้ที่ไหนเนาะ รถยนต์ รถยนต์นะรถใหญ่ไปข้ามพู้นพี่น้อง อ้อมอ้อมไปพู้นเนาะ อ้อมไปบ้านนาลานพู้นแล้วก็ไปข้ามบักพี่น้อง ข้ามบักแล้วก็จั่งมา ฝาก ฝากบ้านเราได้เนาะเพราะว่า มันสิมีบักใหญ่อยู่พู้นอยู่นี่นี่ สะพานไม้ไผ่เรานี่ก็คือ ข้ามได้แต่คนกับมอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้องจักรยานยนต์เนาะ ข้ามได้แต่คนกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็คนของ แค่นี้ งัวเป็นหมูเป็นอันนี้ก็ข้ามได้เนาะพี่น้องเป็นหมู หมูงัวงัวก็โตบ่ใหญ่สำหรับควาย ควายควายก็คือสิบ่ได้ข้ามเนาะพี่น้องเพราะว่า ควายเนี่ยมันโตใหญ่พี่น้องแล้วมันก็หนัก สมมุติว่าเราเอาควายย่างข้ามนี่ มันก็เฮ็ดให้อันนี้ ย่นหั้นนะ สะพานเรานะ ให้พี่น้องเบิ่งสะพาน มันสิแดดบ่จัก นี่มันก็บ่ได้แข็งแรงเดะพี่น้อง แบบว่า เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งโครงสร้างมันเนาะ โครงสร้างมันก็คือแบบว่า มัดเอาเนาะเอาลวดมัดแล้วก็เอาตอกเหล็กตะปู เชือกมัด ลวด ถือว่ามันก็บ่ได้แข็งแรงหลายขนาดนั้นหั้นนะ นี่เห็นบ่ ไม้แป้นที่ปูนี่ก็ นี่ ไม้นี่มันก็บ่แข็งแรงเนาะพี่น้องมันก็เป็นแบบว่าไม้แบบ มีรูหั้นนะเป็นไม้ราคาถูก เนาะ เพิ่นก็ซื้อไม้ราคาถูกมา มาเฮ็ดว่าซั้นซะ เพราะว่ามันใช้ได้ปีเดียว มันใส่ได้เทื่อเดียวเนาะ แล้วก็ FC เม้นมาอีกว่า ขัวนี่ใช้ได้เฮิงบ่ ใช้ได้ประมาณ ห้าหกเดือนพี่น้องหกเดือนเจ็ดฮอดอยู่บ่ประมาณ หกเดือนเนาะ ห้าหกเดือนนี่แหละ เพราะว่าน้ำท่วมพี่น้อง เพราะว่า สมมุติฮอดฮอดเดือนที่หน้าฝน หน้าฝนมาปุ๊บน้ำก็สิขึ้นพี่น้องน้ำขึ้นน่ะมันก็สิท่วมขัวเนาะ ท่วมสะพานนี่แหละพี่น้องนี่เห็นบ่ สะพานเราก็สูงจากน้ำบ่บ่หลายปานใดเนาะ ก็ประมาณ จักเมตรวะ ประมาณ หนึ่งเมตร เมตรปลายนี่แหละพี่น้อง <laughs> ถ้าข้อยไล่บ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกาเลขบ่ถูกนะบ่รู้ว่า สิจักเมตร นี่ มันก็บ่แข็งแรงขนาดนั้นเนาะพี่น้องที่สิข้าม ควายว่าซั้นซะเนาะ นี่ขนาดขนาดแค่แบบคนเที่ยวซื่อๆแป้นมันก็ยังแบบว่า นี่พี่น้องแป้นมันก็ยังแบบ คือสิหักหั้นนะยมก็ได้เนาะ มันก็สิย่างข้ามได้แต่งัวโตบ่ใหญ่หมู นี่แหละพี่น้อง สำหรับเป็ดไก่ก็สิบ่ได้เก็บเนาะพี่น้อง แล้วก็ FC ถามอิหยังแหน่อีกเนาะ สำหรับสะพานนี้ก็ ไผอยากเบิ่งคลิปตอนสร้างเนาะพี่น้องก็ ไปเบิ่งได้ที่ช่องบ่าวลาวคนอินดี้เนาะพี่น้องช่องน้องชายของข้อยเองเนาะ เข้าไปเบิ่งเนาะตอนสร้างว่าเป็นจั่งใด ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่ง ในคลิปมีเนาะ มีการสร้างตั้งแต่แรกจน จนฮอดแล้วเนาะพี่น้องคลิปสร้างสะพานเนาะ ว่าเป็นแนวใด นี่ก็ สูง จากน้ำก็ประมาณ เมตร สองเมตรนี่แหละพี่น้องสองเมตรนี่แหละ ใช้ได้ก็ ประมาณห้าหกเดือนนี่แหละ เนาะ เริ่มเดือนนี้เดือนที่หนึ่ง เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สาม เดือนที่สี่ ประมาณ หกเดือนเจ็ดเดือนเนาะ สะพานสะพานใช้อายุได้ประมาณเจ็ดเดือนหรือ อาจสิบ่ฮอดเนาะพี่น้อง ก็บางมื้อมันก็ได้มื้อละ เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยบางมื้อก็บ่ได้เนาะพี่น้อง มันก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่เราสิได้หลายสิได้น้อย มันก็แบ่งจูกัน คือคนเฮ็ดสะพานนี่มีเก้าคนพี่น้อง เก้าคน เราก็บ่แม่นว่าเราสิได้มื้อละเก้าร้อยพันหนึ่งตลอดเนาะ เฮิงๆได้เทื่อหนึ่ง อย่างเช่นมื้อนี้ก็คือเงียบเนาะพี่น้อง เงียบ เงียบกว่าวานนี้อีก แต่ว่ามื้อนี้บ่ลมแรงปานใดเนาะพี่น้อง ถือว่ามันบ่ลมเนาะ ก็ไคกว่ามื้อวานนี้เดะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เห็นบ่ ลมมันก็บ่แรงเนาะ แล้วก็แค่นี้ อุ่นแหน่ มื้อนี้ก็ถือว่าตากแดดก็ร้อนเนาะ นี่ก็คนข้ามสะพาน นี่ย่างข้ามแบบนี้นี่ ก็สองพันกีบพี่น้อง เห็นบ่ นั่นฝั่งนั้นก็เป็นโรงเรียนเนาะพี่น้อง โรงเรียนบ้านนาขามเนาะ เมืองชนะสมบูรณ์ สำหรับมี FC ถามว่าจะอยู่บ้านใด เมืองใด แขวงใดเนาะ บ้านนาขามเนาะพี่น้อง นาขามตังหลางเนาะ เออ บ้านตังหลาง คุ้มนาขามเนาะ เมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสักเด้อพี่น้อง แขวงจำปาสักอยู่ประเทศลาวเนาะพี่น้อง ถ้าว่าย้านว่าพี่น้องบ่รู้นะ มี FC เม้นมาถามเนาะ ถามว่าบ้านเมืองอยู่ไสหั้นนะ ก็หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจเนาะ เข้าใจอยู่บ่เนาะพี่น้อง คำถามแบบว่าที่ข้อยอธิบายให้ฟังหั้นนะ <laughs> นี่ถ้าย่างข้ามจั่งซี้ก็สองพันพี่น้อง คนละ คนละสองพันกีบ ก็ประมาณหกบาทพี่น้อง หกบาทไทยเนาะ เป็นเงินไทยก็หกบาท นี่คนก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง มื้อนี้มันเงียบ มื้อเงียบมื้อบ่แหละเนาะ ถ้ามีงานมันก็ครึกครื้น ถ้าบ่มีงานมันก็บ่ครึกครื้นเดะพี่น้อง แล้วแต่มื้อแต่วันของไผของมันเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจในคลิปนี้เนาะ ข้อยบ่รู้ว่าอธิบายให้พี่น้องเข้าใจหรือบ่เนาะ ถ้าบ่เข้าใจหยังก็คอมเมนต์มาเลยพี่น้อง คอมเมนต์มาเดี๋ยวสิตอบใต้คลิปเนาะ ตอบเป็นคอมเมนต์เอาเนาะ ถ้าบ่เข้าใจคำถามตัวใด เอ้ย คำตอบตัวใดก็เมนต์มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าคลิปนี้สิมาตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องซื่อๆเนาะ ตอบคำถามสะพานไม้ไผ่บ้านเราเนาะ ว่าเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็บ่หนาวหรอกพี่น้อง สิร้อนร้อนพอดีอุ่นว่าซะ นี่อีแม่ก็เก็บ ขวา สิเมือก่อนพี่น้อง นี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขัวที่สักไม้สร้างไผ่ลงไปอะเพิ่นเฮ็ดจั่งใด สำหรับพี่น้องบ่ทันได้เคยเห็นเนาะ นี่เพิ่นต่อไม้จั่งซี้เด้อพี่น้อง ต่อไม้สองสามลำใส่กัน สามลำบ่ ถ้าไม้สร้างไผ่หั้นสิสองลำเนาะพี่น้อง นี่ก็เจาะรูตอกเหล็กตะปู หรือว่าสอดไม้แต่แต่ไม้สร้างไผ่สิสอดดีกว่านี้เนาะ อันนี้ถือว่าสิไปสอดเสริมซื่อๆเนาะ กลัวมันโยกลงหั้นนะมันโยกข้างหนึ่ง มันเอนลงข้างหนึ่งเนาะ ก็ต้องซ่อมแปลงว่าซั้นซะ มีสองลำสามลำ ไม้ที่เพิ่นสิไปซ่อมอีกเนาะ ก็ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิเข้าใจเนาะ ในคอมเมนต์นี้ในคลิปนี้ว่าซั้นซะ คำถามที่พี่น้องถามมาเนาะ ถ้าบ่ละเอียดหรือว่าแนวใดก็คอมเมนต์มาเลยพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคน คนข้ามน่ะ อัดสี่ก็ คือเว้าแหล้วพี่น้องก็ห้าพันคือเก่าเนาะ อัดมาสี่คนก็ห้าพันก็เก็บแค่ค่ารถเนาะ รถ เก็บแค่ค่ารถหนึ่งคัน คือเก่าเนาะพี่น้องมาหลายคนก็ เพราะว่ามาในรถคันเดียวว่าซั้นซะ แต่ถ้ามารถใหญ่ค่ะ เจ้าต้องย่างข้ามเนาะพี่น้องก็ คนละสองพันเนาะย่างข้าม เพราะรถใหญ่ข้ามบ่ได้เนาะพี่น้องไปข้ามฝั่งพู้นนั่นแหละ คือคือเว้านั่นแหละเนาะพี่น้อง ไปข้ามฝั่งนั้น ก็สิเมือแหล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าบ่หนาวอากาศดี ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่เป็นพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ กดติดตาม ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆที่มาเบิ่งฮอดจนนาทีนี้เนาะพี่น้อง ก็สิจบคลิป บ๊ายบาย ถ้าบ่เข้าใจคอมเมนต์มาเลย บ๊ายบาย